ตอนที่พลตุรยเอกกิตรัฐออกคําสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกไปก่อนเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยยังปุ่นตลบกันอยู่เนี่ยทางการเมืองก็เข้ามาแทรกนะฮะทางการเมืองก็เข้ามาแทรกโดยสทรนี่แหละโอ้ใช่ขเขาออกมา, <นะ S 1> มาเล่าว่าเร็วๆนี้เองสอทรนี่แหละเข้ามาแทรกนะครับก็คือเนื่องจากว่าทางบิ๊กโจ๊กกับสทรเนี่ยก็เคยช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรกันะนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของที่คุณพานทองแท้เนี่ยนะไม่รู้จะเป็น ว่าที่ว่าที่นายกเหรอแคนดิเดตนายกเล่าสีเปล่านะครับก็อิบจะดงขึ้นมาดงก่อนได้ไหมว่าที่นายกคนต่อไปเหรอไม่แน่เพราะเขาไม่เหลือใครเขาไม่เหลือใครถ้าจะไม่ใช่ลูกเขยก็ต้องเป็นลูกชายคนโตต้องลูกชายคนโตก็เขาเคยช่วยเหลือกันในคดีเงินปากถุงของธนาคารกรุงไทยที่ให้กิษดามหานครกู้นะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะก็ทำให้เข้ามาช่วยโดยการที่จะ บิดเบือนการใช้กฎหมายของคุณกิจรัตนเพชรนะว่าใช้ไม่ถูกต้องแต่มาตรา131ที่บิ๊กต่ายใช้เนี่ยมันเป็นข้อกฎหมายที่มันชัดเจนบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมฮะมันแผนนี้มันก็เลยไปไม่ได้แผนนี้นี่เกิดขึ้นตอนที่ตอนตอนที่นอนอยู่ชั้น14 <c oughs> ใช่ใช่ครับและบิ๊กโจ๊กออกมาไลฟ์เล่าว่า คุณทักษิณเนี่ยเรียกไปพบใช่ไหมแล้วที่บอกเสนอตําแหน่งพบตรให้ด้วยใช่ครับก็เนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่การเมืองเข้ามาแทรกแต่มันไม่สําเร็จเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายนะและกฎแห่งกรรมนะคือจะจบแบบคุณทักษิณเลยนะคือจะจะจะตัวเองเก่งยังไงเนี่ยตัวเองก็ไม่พ้นความผิดแล้วก็จะดึงเอาเจ้าหน้าที่ที่ให้การช่วยเหลือเนี่ยผิดไปด้วยคุณทักษิณเนี่ยก็จบตรงนี้ก็เพราะว่าเข้ามาช่วยบิ๊กโจ ทำไมอะคุณนะพี่มันกลายเป็นว่าไปยืนอยู่คนละฝั่งกับขั้วอำนาจอีกขั้วหนึ่งนะ,ะเพราะว่าขั้วอำนาจอีกขั้วหนึง่งเขาก็หนุน<อ>นะเขาก็หนุนอีกฝ่ายหนึง่ง<อ>ซึ่งไม่ถูกกับบิก๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็มาให้ทักษิณหนุนทีนี้นก็ปะทะกันปะทะกันแล้วในท้ายสุดเนี่ยทางคุณทักษิณเนี่ยเขแพ้แพนะแพ้ก็เลยเกิดเป็นแผลที่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะจนกระทั่งมาเรื่องของการ ร้งรัฐบาลหลังที่คุณแพรทองทานนะคุณแพรทองทานถูกสารล่ำมนูนนชี้ว่าผิดจริยธรรมขาดจริยธรรม,มแล้วก็ขาดคุณสมบัติของคนเป็นผู้บริหารประเทศะนะฮะก็คุณลักษณ์ถึงล่วงจนมีเสียหนูเกิดขึ้นมาในวันนี้